สิ้นหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล ผู้กำกับชั้นครูในวัย หกสิบเก้า ปี ถือเป็นข่าวที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการบันเทิงไทย หลังมีรายงานว่า หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล หรือหม่อมน้อย ผู้กำกับชั้นครู ผู้เป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านการแสดงที่สำคัญคนหนึ่งของเมืองไทย ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย หกสิบเก้า ปี สำหรับหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับละครโทรทัศน์ และละครเวที ที่มีผลงานโดดเด่นแปลกใหม่ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนหนึ่งของประเทศไทย ทั้งยังเป็นผู้เขียนบท และอาจารย์สอนวิชากำกับการแสดง และการแสดงในระดับสากล หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ มีผลงานเรื่องแรกคือ เพลิงพิศวาสที่ได้สร้างชื่อให้แก่สินใจเปล่งพานิชในอีก ยี่สิบหก ปีต่อมา และหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพได้กลับมาร่วมงานกับสหมงคลฟิล์มอีกครั้ง ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ผลงานกำกับภาพยนตร์ของหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพได้รับรางวัลหลายเรื่อง เช่น เพลิงพิศวาส ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ช่างมันฉันไม่แคร์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ฉันผู้ชายนะยะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นางนวล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เผื่อใจไว้ให้กันสักหน่อย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ความรักไม่มีชื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และอีกมากมาย ทั้งนี้ยังมีภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่หม่อมน้อยได้ฝากฝีมือไว้ อย่าง Six Character มายาพิศวง ที่มีนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย มาร่วมแสดงกันอย่างคับคั่ง และเพิ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันนี้ สิบห้า กันยายนเป็นวันแรก